สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่กสุคนสู่หมองสู่บอน มื้อนี้มาผมพ่อกับซ่องบ่าวโมเส้นข่าวเส้นเคยพี่น้องมื้อนี้บ่าวโมสิ ไปยาม โต้งกับละบ่าวพี่น้อง ไปกันเลย อุ้ยเป็นอย่างไว้ก่อนเลยเนาะ อีกเพิ่งก็เสียหอดพี่น้อง พี่น้อง ใกล้หวยเพิ่นเลยของเพิ่นกะ จักสิมาหรือบ่มาเพิ่นยามเมื่อแต่เก่าเนาะ มานอยู่ได ไปลุ้นไปส้มนำกันว่าสิ ได้อยู่บ่
หลุมปลาก็คือ
อือหลุมปลาเพิ่นบ่เนี่ยเนาะ นี่คือหลุมปลาพี่น้อง ปลาตัว พุดเอาคันอะไรซะเลย อันนี้ บ่มีเนาะตัวนี้ ธรรมศาสตร์แสงแดดพี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนา ตัว
นี่จะเป็นหู
พ่อแม่พี่น้องเขาตัวนี้สุกเริ่มสุกอะไรเนี่ย เหลืองอยู่
มันก็ไม่ชินเลย
อีเพิงเขาเจ้าก็สิได้เกี่ยว แม่น
ที่เกี่ยวก่อน
เออเกี่ยวก็ช่วงสิได้หามเดี๋ยวชุมนี่เนาะ ที่นี่มันสุกอยู่หลุมอยู่เทิงมันยังกำลังเขียวกันอยู่ ปลาตกเขางามครับ
เฮ้ยใครว่าจะพ่อเห็ดนี่เนาะนี่
โอ้ยใครก็ลายเนาะ เจ้าของเห็ดกับผู้อื่นเห็ดมันก็ใครต่างกันแน่วะ
น้ำขาดที่เถื่อเนาะ
แม่น้ำขาดจักเถื่องามของเห็ด คน ฟ้าท่านจะเป่งของมือเนาะ
เริ่มไล่แล้วมันอยู่เทิงน้ำมันยังไหลดิ
เออ
เพราะว่ามันเขาก้มเลยดิ
อืมของซุมเฮาท่านได้ไล่ยังเลย
เขาเริ่มก้มแล้วมันต้องการน้ำหน่อย
เออ
ต้องการน้ำผ่านซื่อ
อืม ต้องสมาปลาซะก่อนให้มัน แดดอีกซะก่อนสิไล่มัน นี่ให้นี่มีปลาขาวใหญ่เนาะช่วงมาแทงนะ นี่ เลี้ยงลูก
มันลงไปแล้ว
ลงว่าอะไรเห็นลายอยู่ได้ปลาขาวใหญ่นะกะ
กูกูได้ก็ยังไล่ตู้กูให้ลง
เออ พี่น้องฮอดแล้วพี่น้องสิฮอดแล้วไปเบิ่งนำกันเลย กำลังจะลง โอ้ อ๋อตัว เขาเพิ่นงามขนาดพี่น้องเลย เพิ่นนำหน้าไปแล้วปะนี่ เจ้าของนำหน้าไป บาดจังมาฉันเนาะบ่หลายเห็นเนาะยามมาลงอะเนาะ แต่เอ้ยน่ะคือว่าบ่มีเยอะหลายขนาด
ผู้ท่านเพิ่นสองปีเนี่ยนี่
แม่น
ไปเกาเห็ดเฮ้ยเห็ดกระเพาะมึงยังไงปิ้ง
ภาษา ป่าไม้พี่น้องเอ้ย
หาปลาสิปิ้งยังบ่ได้ มัน กุ้มหูบ่ถึงมัน
เออ โอ้ปลาซิว
อันนี้มันไปใช้ออกข้างกระตุกหลุม
แม่น โอ้เฮ็ดคักขนาดเพิ่นเฮ็ดคักขนาดพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ ถ้าเพิ่นเอาเมื่อแต่เก่านะห่วย ผู้พี่น้องปลาปลาตัว ซิว บ่เห็นซ้ำปลาซิวข้างกล้องเลยนี่ มาลุ้นนำกันผู้ปลาตัวพี่น้อง อยู่หน้าผู้พี่น้อง ผู้ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ โอ้ปลาซิวกะ บ่เห็นโอ้ มาลุ้นนำกันพี่น้องเพิ่นสิยามน่ะว่าสิได้หรือบ่ได้
ตายไว้ให้มันตาย
เออ อ้าวแล้วว่ามันคือออกได้สิซุมน่ะ ปลาผู้ สองตัวน่ะ
โอ้มันรอดวางอันนี้
เออ มาลุ้นมาลุ้นกันพี่น้อง เพิ่นสิยามแล้วป่านนี้ หืมจับออกมาแล้ว อ๋อตัว หลายขนาดปลาซิว ผู้คนสั่นลงมาแล้วคราวนี้ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้ อ๋อตัวพี่น้องมีแต่ปลาซิวเตาะอยู่โอ้ มีแต่ปลาซิวปลากลมมันทันได้ลง อืม อ๋อตัวพี่น้องยามแล้วเลยมีแต่ปลาซิวงามขนาดพี่น้องเลยโอ้ ปลากลมยังบ่ถึงตาเบิ่งแมลง ยังเว้นมีแต่ปลาซิวลงมาพี่น้องเลยโอ้ อ่าตัว งามขนาดปลาก็ พี่น้อง นี่คือปลาเขาเพิ่น
ไอ้เนี่ย
ไปเบิ่งนำกันนี่พี่น้องเรือ บ่อนหนึ่งนี่พี่น้องว่าสิถือหรือบ่ถือ เพิ่นเฮ็ดสองบ่อน เข้ามาป่าว้าโต พี่น้องเย็นค่ะขนาดแถวนี้ โอ้เพิ่นนำหน้าอีกแล้ว อืมสิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าตัวนี้สิสิเป็นอะไรสิถือหรือบ่ถือ โอ้
ลูกปลายังไงลูก
อ๋อตัว ปลายังแล่นหลุดๆลง
ลูก
มาตัว ปลาขอโหตัว ขอหลายขนาด
ก็ทันทุกวิมันดอง
เออ อ๋อตัวพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ ปลาซิวปลาเนี่ยอยู่หน้าอะไรเป็นแผ่นเนี่ย โอ้ย ลายขนาด ไหลลงวิธีไหลลง สั่นสะพุย โอ้พี่น้องมาตัวแล่นลงแล้วคราวนี้ โอ้ ตัวแล่นขึ้นแล่นลง โอเคโอเคอ๋อตกเป็นยากเลยพี่น้อง บ่อนที่หลังที่สองฮะ ว่ะ อ๋อตัว อืม แล้วเราเอาขึ้นมาแบบนี้เลยบ่ตัวนี้นะ
อืมปีนเอาเลยแหละ
มันบ่มีรีบบ่ โอ้ อ่าเป็นรุ่นรุ่นว่าสิมีแล้วบ่มี อ๋อใช่ อ๋อเจ้มันได้ขี้อยู่หมาโอ้ปลาขาวก็มีพี่น้องเลย โอ้ ปลาคอก็มีอยู่ อ่าต สบายเอาใส่หนึ่งเลยวะ ไม่เอาใส่ลงแล้ว เป็นใส่ทุ่งไว้อยู่แล้ว อืม โยโย่ ตัวพี่น้องปลาซิวยังหลังมาบ่ถอยพุ่น แล่นขึ้นแล่นลง พี่น้องปลาซิวลงมาแล้วพุ่น ปลาโต ปลาซิวกำลังลงมา อืมวางของเพิ่น โอ้มีแต่ปลาซิวเป็นโต๊ะ
แซมเลยแซมน้ำเมื่อกี้แล้ว
อ่ะ โอ้
เขา
ลงไปก็เป็นหวยเนาะพี่น้องเลย ตอนนี้หวย โอ้ น้ำโตใหญ่อันนี้เป็นไงพี่น้อง อ๋อตัวพี่น้อง ปลาซิวพี่น้อง เป็นแพร่หยับยะอ๋อตัว มากำลังสีลงปลาซิวอ่ะ พี่น้องอ๋อตัวลายขนาด เป็นแผ่นเนี่ย อยู่เครื่องปลาเค็งปลาอย่างพี่น้อง อ๋อตัว ลายขนาด งามปลาลง อ๋อตัวพี่น้องปลาเพิ่น เสาหน้าเพิ่นเทลงไปแล้วพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง
อ๋อตัวปลาเพิ่นอ๋อตัวลายขนาดพี่น้อง
โย อ๋อ
อ๋อตัวเต็มกระซ้ำใหญ่เลยพี่น้องเลย อ่าตัว
เฮ็ดก็มีอีก
อัน เฮ็ดก็มีเพิ่นว่าโห อันคือกระปูเพิ่นพี่น้องวันข้างกระปูโหแม่งวันก็ต้องพึ่งๆอยู่ แล้วเดี๋ยววันข้างป้าใหญ่เพิ่นเพิ่นว่า
เบิ่งสิใครให้เบิ่ง
ใครเบิ่งดู อ๋อถ้าบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยเต็มอันนี้ มาฮอดนี่ก็ผัก มาฮอดนี่ก็ มาฮอดนี่ก็บ่าวโมกับบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องขอเพียงจบคลิปลงเพียงนี้เด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี
เจอกันคลิปหน้า